ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการทำกระเป๋าข้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกางเกงนะคะ ที่กำลังจะตัดให้แม่แล้วแม่เนี่ยก็ชอบกระเป๋ามากๆ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบว่าเจาะด้านข้างแบบนี้นะคะ เอามือล้วงเข้าไปได้ ข้างนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆว่าการทำกระเป๋าข้างอะมันยากไหม คือวิธีการของอันน่ะมันง่ายมากๆเลยนะ ไม่ต้องมีแพทเทิร์นเลยตัดผ้าค่ะ แค่2ชิ้นก็สามารถได้กระเป๋าแบบนี้แล้ว ทำง่ายนะคะ ในแบบของอันนะโอเค ผ้าเนี่ยเราจะใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ย2ชิ้นนะคะ สีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีพื้นนะคะ แบบนี้มันจะอยู่ข้างในนี้ค่ะ 1ชิ้น และส่วนของด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวกางเกง นะ พอหลังจากตัดออกมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ เป็นผ้า2ชิ้น นี่ค่ะ 1ชิ้น 2ชิ้นค่ะ ความกว้างนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 7 นิ้ว ความสูงค่ะจะอยู่ที่ 12 นิ้ว อันนี้คือเป็น ที่อันน่ะชอบไซส์นี้นะ อันชอบความลึกประมาณเท่านี้ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆน่ะอยากจะได้ลึกกว่านี้ หรือว่าอยากจะได้ตื้นกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้ fix เลย แต่ของอันค่ะ ก็อย่างที่บอกไป ถ้าเกิดตอนแรกๆที่เราเริ่มต้นทำมาก็เอาไซส์นี้ก่อนก็ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับเอาทีหลัง นี่นะคะ 7 นิ้ว 12 นิ้ว ตัดผ้าแค่2ชิ้น สีพื้น1 แล้วก็สีที่เป็นตัวแบบเดียวกับกางเกง 1 ชิ้นนะคะ 2 ชิ้นจบไป ทีนี้ค่ะวิธีการ ก็คือ อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นผ้า เป็นตัวกางเกงใช่ไหมคะ เอาผ้าสีพื้นมาก่อน เอาผ้าสีพื้นนะคะ มาวางทับส่วนที่เป็นตัวกางเกง อันนี้นะคะ เป็นส่วนของกระเป๋าที่อันนะคะทำโค้งแล้ว อันนี้คือส่วนที่โค้งที่เราจะเอามือค่ะล้วงเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้เอาผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ มาวางซ้อนด้านบนแบบนี้เลย คือเราอะวางในแบบที่ไม่ต้องให้ชิดริมมากนะคะ ให้เหลือขอบไว้สักหน่อย ด้านบนอันจะเหลือไว้สักครึ่งนิ้ว ตรงด้านข้างนะคะ ก็จะเหลือประมาณสักครึ่งนิ้วเหมือนกัน โดยรอบนะคะ อันนี้คือส่วนของปากกระเป๋า นะทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อน กัดให้รู้ว่าวางตำแหน่งนี้โอเคละ แล้วต่อจากนั้นนะคะ ก็พลิกกลับมาค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ด้วยความที่มันเป็นพื้นสีขาวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันจะชี้ให้ดูแล้วกัน อันนี้พอเราพลิกกลับมาเสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือส่วนของโค้งนะคะ ที่เป็นปากกระเป๋าตรงเนี้ย ที่เอามือล้วงเข้ามาได้ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นนะ เดี๋ยวเราค่ะจะเดินเส้นเย็บตรงนี้ แบบนี้นะคะ ตรงโค้งๆเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของโค้งนะ เดินเส้นเย็บเข้ามาค่ะ 1 ตีนผีนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็ตัดเลยค่ะ ตัดริมผ้าสีขาวนะคะ ให้เท่ากันกับ ตัวปากกระเป๋าอะค่ะ เอาเข็มหมุดออกก่อน ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็พลิกมันกลับมา นี่นะคะ พลิกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นนะเดินเส้นเย็บกดนะคะ ส่วนของสีขาว อันนี้คือปากกระเป๋านะคะ เดี๋ยวดูแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือปากกระเป๋า แล้วก็เดินเส้นเย็บกดค่ะ ให้ตะเข็บนะคะ พลิกมาฝั่งด้านในของจักรอะค่ะ ด้านขวานะคะ พลิกแบบนี้ เย็บกดนะคะ ในส่วนของสีขาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้ เดี๋ยวดูภาพมุมกว้างนะคะ ภาพมุมกว้างก็คือ อันนี้นะคะ ส่วนที่เราเย็บเข้าไปเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ อันนี้คือส่วนของปากกระเป๋านะคะ ตรงเนี้ย ต่อจากนั้นก็พลิกมาแบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มองภาพให้ออกก่อน จะได้แบบนี้ อันนี้คือส่วนที่เป็นปากกระเป๋าที่เราจะเอามือล้วงใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนที่เป็นอันนี้ค่ะ วางผ้านี้นะคะ วางซ้อนแบบนี้ นี่ค่ะ มันจะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินเส้นเย็บนะคะ ข้างใน เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนเนาะว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ผ้าตรงนี้ค่ะจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็อันนี้ข้างบนค่ะ ก็คือจะเป็นส่วนที่จะวางทับไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ หลังจากเย็บเสร็จอ่ะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ ด้วยความที่สีมันแบบเดียวกันด้วยเนาะ เพื่อนๆอ่ะ ค่อยๆค่อยๆฟังที่อันอธิบายไปพร้อมกัน อันคิดว่าน่าจะเข้าใจนะ พอเราวางค่ะ เราจะรู้แล้วเนาะว่าผ้าข้างล่างเนี่ย มันก็คือจะต้องมาซ้อนสีขาวเนาะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ออกมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตามแบบแรกที่อันน่ะได้วางให้ดูนั่นแหละ เนี่ยวางผ้า อันนี้ค่ะ ประกบสีขาว แล้วต่อจากนั้นก็เดินเส้นเย็บนะคะ โดยรอบ อันนี้ค่ะ คือส่วนของกระเป๋าละ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้นะคะ คือส่วนของกระเป๋านะคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะอยากจะได้โค้งก็ทำโค้งนะคะ เดี๋ยวอันจะทำแบบโค้งนะคะ อันนี้คือส่วนของก้นกระเป๋า เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เดินเส้นเย็บเลย แล้วแต่เราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าก็จะได้แบบโค้งละ ต่อจากนั้นเราก็ไปพ้งริมนะคะ เดี๋ยวอันตัดก่อน เนี่ยค่ะ คือส่วนของกระเป๋า เดี๋ยวเราไปพ้งริมนะคะ พอหลังจากที่พ้งริมมาเสร็จนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของโค้ง แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จัดระเบียบค่ะ แล้วก็กัดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดินเส้นเย็บกดค่ะ บนด้านบนแล้วก็ด้านข้าง อันนี้คือด้านบนนะคะทุกคนเนี่ย อันนี้คือด้านบน อันนี้คือปากกระเป๋าเนี่ย ฟึบ เอามือล้วงไป แล้วก็นี่คือส่วนของด้านข้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะมองภาพอันนี้ไม่ชัดอ่ะ ไว้เดี๋ยว ท่านมีเวลาเดี๋ยวอันจะทำคลิปให้ใหม่แล้วกันนะคะ เอาที่แบบว่ามันคนละสีกันเนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ทำให้เมื่อไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ตัดข้างบนออก ตรงนี้นะคะ อันนี้คือด้านข้างค่ะ ด้านข้าง ก็ตัดเฉือนออกค่ะ ส่วนเกิน อันนี้ก็คือส่วนของกระเป๋าค่ะ เนี่ย แค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราค่ะ แค่เดินเส้นเย็บกดตรงเนี้ย อันนี้คือตะเข็บด้านข้างนะคะ อันนี้คือด้านบนค่ะ ด้านบนขอบเอว เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เลย เดี๋ยวดูภาพมุมกว้างนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือกระเป๋า เนี่ยค่ะ เอามือล้วงไป นี่นะคะ ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย นี่ค่ะ ข้างนี้ก็มือล้วงไป นี่ค่ะ กระเป๋า อันนี้มันคือแพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ อันยังเย็บไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าเป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะทำกระเป๋า ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า โอเคนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ วิธีการก็ง่าย ทำตามได้แน่นอนนะคะ ลองดูค่ะ